กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมจัดงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 20 ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทย พร้อมผลักดันมาตรฐานไหมไทย มุ่งสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานกล่าวเปิดการแถลงข่าว งานตรานกยูงพระราชทานครั้งที่ 20 มุ่งยกระดับไหมไทย สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประเทศ พร้อมด้วยนายนวนิต พลเคน อธิบดีกรมหม่อนไหม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้
กรมหม่อนไหมได้จัดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยที่ยั่งยืน ในระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ประชาชนที่เคารพรักทั่วไปตั้งแต่ภายในประเทศและก็ต่างประเทศที่ได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับว่า เราได้นำ สินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะครับ 228 ล้านมาจัดแสดงให้พี่น้องได้ ชิมช็อปนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเมืองทองธานีนะครับ เพราะว่า เรา ได้จัดงานเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ผลิตนะครับได้พบผู้บริโภคโดยตรงนะครับ และที่สำคัญที่สุดวันนี้เรา รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ที่ท่าน ได้พระราชทาน มาตรฐานตรานกยูง พระราชทานให้กับกรมหม่อนไหม เพื่อที่จะ ได้นำมา รับรองมาตรฐานสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย นะครับ และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไฮไลท์ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ ว่าสินค้าทุกชิ้นที่นำมาเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับรองมาตรฐาน นะครับ แล้วก็มาจากพี่น้องเกษตรกรโดยตรง นะครับ หรือร้านค้าที่ ได้มาเนี่ยก็เป็นร้านค้าที่ได้รับมาตรฐานการรับรองจากกรมหม่อนไหม นะครับ รวมถึงนิทรรศการที่ผมนำเรียนว่าเป็นนิทรรศการเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ พระบรมราชินีนาถเนี่ย เราน้อมรำลึกถึงเสมอว่าพระองค์ท่านมีคุณูปการกับพี่น้อง เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเราไม่เคยลืม เราก็มาจัดแสดงนิทรรศการให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้มารำลึกถึง แล้วก็ได้ประโยชน์จากการ รับรองมาตรฐานในครั้งนี้ เราจัดงานวันที่ 30 กรกฎาคมนะ ถึงวันที่ 3 สิงหาคมที่ฮ67 นะครับ ของ เมืองทองธานีครับ